สวัสดีครับคิดดีแล้วอยากทำอะไรก็ทำนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่องนะครับ Bird Tanis Nokisara พูดเรื่องเหรียญนะครับผม วันนี้นะครับจะให้ดูนะครับในเหรียญนะครับที่ทาง FC นะครับได้ส่งมาขายนะครับผม เป็นเหรียญนะครับที่อยู่ในวงการเลยนะครับที่สะเทือนวงการเลยนะครับอันนี้ผมรับซื้อมา2เหรียญนะครับ2เหรียญ2แบบนะครับ ราคา 10,000 บาทนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับอันนี้เขาให้เปิดเผยชื่อได้นะครับ รับมาจาก คุณกนกรัตน์นะครับผม ก็อันนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เราพิสูจน์การผ่าน ทาง นี่ มาดูเหรียญแรกนะครับ อันนี้เหรียญแรกนะครับผมเหรียญแรกนะนี่ <laughs> คุยกันนานนิดนึงนะครับผมเป็นเหรียญนะครับ1 บาทรัชกาลที่9นะครับเป็นแบบพิมพ์พระเศียรเล็กนะครับผม ทำไมถึงนะครับราคาสูงนะครับ ทำไมถึงราคาสูงนะครับอันนี้ผมซื้อมาถึง 3,000 บาทนะครับผม ทำไมถึงราคาถึง 3,000 บาทนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นเหรียญที่ ปั๊มข้างเดียวนะครับผม เหรียญปั๊มข้างเดียวนะครับ มีหัวด้านเดียวนะครับ เหรียญแบบนี้นะครับ มีหัวด้านเดียวแบบนี้นะครับทางวงการสะสมนะครับเขาสันนิษฐานว่านะครับเป็นเหรียญ MTO นะครับก็คือเหรียญสั่งทำนะครับผม เหรียญสั่งทำที่แบบ ไม่ได้สั่งทำใน เอามาใช้การหมุนเวียนใช้จ่ายนะครับเป็นอาจจะเป็นการสั่งทำในแบบที่แจกนะครับในองค์กรต่างๆนะครับหรือสั่งทำ จากใครสักคนหนึ่งนะครับ ไว้เก็บสะสมอะไรเงี้ยนะครับผมซึ่งนะครับเป็นเหรียญที่ ก็ออกเทาๆนิดนึงนะครับผมก็ทางประมูลนะครับถ้าร้านประมูลเขาจะไม่รับประมูลเหรียญอย่างนี้นะครับแต่ว่านะครับวงการสะสมนะครับเราเล่นกันนะครับผมเหรียญแบบเนี้ยนะครับ พบเจอกันบ่อยนะครับก็จะมีปีที่การันตีนะครับที่ทางนักสะสมการันตีว่าเจอเนี่ยของจริงตรวจจริงแล้วนะครับมีจริงแล้วก็คือเจอบ่อยนะครับก็เจอกันเรื่อยๆก็มีปี42นะครับ2542นะครับในเหรียญ1บาทเนี่ยนะครับปี43นะครับ ปี46นะครับซึ่งเป็นเหรียญปั๊มด้านเดียวนะครับต้องพิสูจน์ก่อนนะครับอันนี้ต้องพิสูจน์ก่อนนะครับ เพราะว่าอาจจะมีการปลอมแปลงนะครับ อันเนี้ยตอนแรกผมก็ไม่ตัดสินใจหรอกครับผม เพราะว่า เหมือนเป็นเหรียญที่สึกหรือว่าเหรียญที่เอาไปขัดนะครับ แต่ว่าต้องมีข้อการพิสูจน์นะครับก็พิสูจน์กันเลยนะครับ วิธีพิสูจน์ก็คือนะครับ เรื่องของขนาดนะครับแล้วก็น้ำหนักนะครับ ขนาดจะต้องเข้าเท่ากันนะครับผมเรื่องนะครับเรื่องการพิสูจน์นะครับว่าเป็นของจริงหรือเปล่านะครับถ้าเป็นการันตีปีพศที่เขาพบเจอกันมาแล้วนะครับก็จะมั่นใจนิดนึงนะครับแต่อันนี้ก็คือ มีด้านหัวด้านเดียวนะครับอีกปีพศเรามองไม่เห็นนะครับผมจะทำยังไงนะครับ ก็คือเราพิสูจน์จากน้ำหนักนะครับ เหรียญ1บาทนี่นะครับอันเนี้ยพิสูจน์แล้วนะครับก็พอดี FC ทางบ้านเขามีเครื่องชั่งดิจิตอลนะครับผมต้องใช้เครื่องชั่งดิจิตอลนะครับชั่งไปนะครับอันนี้น้ำหนักเหรียญต้องได้3กรัมนะครับผมเหรียญ1บาทปกตินะครับเนื้อเนี่ยต้องได้3กรัมนะครับผม อันนี้น้ำหนักได้นะครับ ก็เลยตกลงนะครับแต่ตอนแรกว่าถ้ามีเหรียญเดียวน่ะผมจะไม่ซื้อนะครับผมเพราะก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับเพราะราคาสูงนะครับ พอดี FC คนนี้นะครับเขามีอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญนี้นะฮะ อันนี้ซื้อมาราคา 7,000 นะครับเหรียญนี้ ให้ถึง 7,000 นะครับความแตกต่างยังไงนะครับ ความแตกต่างยังไงนะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินนั่นเองนะครับ นี่คือเหรียญ MTO ที่เป็นเนื้อเงินนะครับก็เป็นเหรียญที่สั่งทำอีกเหมือนกันนะครับผม เป็นเนื้อเงินนะครับผม วิธีพิสูจน์เหรียญนี้นะครับ1เลยนะครับเห็นชัดๆจากตาเปล่าเลยนะครับขนาดครับผม ขนาดนะครับ ขนาดจะ หนากว่านะครับดูจากขอบเนี่ย จะหนากว่าเห็นได้ชัดเลยนะครับผม แล้วก็ เนี่ยนะครับเทียบกี่เหรียญก็ได้ครับ จะหนากว่านะครับขนาดของอันนี้ด้านขวาคือเหรียญที่เป็นเนื้อเงินนะครับขนาดจะหนากว่าอันนี้คือเหรียญปกตินะครับจะบางกว่าเห็นครับ เห็นไหม หนากว่าบางกว่านะครับข้อพิสูจน์ตรงนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่าเหรียญค่อนข้างราคาสูงแต่ผมมั่นใจเหรียญเนี้ยนะครับผม เป็นเหรียญที่ มั่นใจกว่านะครับแต่ว่าแพ็คคู่มาก็เลยซื้อนะครับผม อันนี้ก็คือ น้ำหนักด้วยนะครับ น้ำหนักนะครับถ้าเป็นเหรียญเงินนะครับชั่งต้องได้5กรัมนะครับ5กรัมนะครับ5กรัมถึง5กรัมกว่านะครับ หนานะครับแล้วก็น้ำหนักต้องเยอะกว่านะครับ อันนี้ได้หมดเลยนะครับช่างเขาช่างผ่าน ทางแชทกันมาให้เห็นเลยนะครับ ช่างผ่านวิดีโอให้เห็นกันเลยนะครับอันนี้ผมก็เลยตัดสินใจนะครับถ้าเพื่อนๆมีนะครับแบบนี้นะครับ เหรียญนะครับปั๊มด้านเดียวนะครับ แล้วก็เหรียญที่เป็นเหรียญ เนื้อเงินนะครับ พูดถึงเหรียญที่เป็น MTO ที่เป็นสั่งทำนะครับจะมี เนื้อเงิน เนื้อทอง เนื้อทองแดงนะครับ อันเนี้ยรับหมดนะครับ เงินทองทองแดงรับหมดนะครับ เรื่องราคาเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้ามีเหรียญแบบเนี้ยที่รายละเอียดที่ผมแบบเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเราต้องพิสูจน์กันก่อนนะครับ ถึงจะตกลงกันนะครับ ผม เพราะว่า ค่อนข้างถ้าเป็นเหรียญแบบเนี้ยนะครับ ค่อนข้างมีการปลอมแปลงเยอะนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจนะครับ แต่น้ำหนักได้นะครับ ก็เลยพอดีมีเหรียญตัวเนี้ยมาพ่วงด้วยนะครับ เหรียญเงินพ่วงด้วยนะครับ ก็เลย เซเยสนะครับผม ก็เพื่อนๆมีนะครับ สามารถนะครับส่งนะครับ รูปถ่ายมาก่อนก็ได้นะครับ แล้วผมจะแชทกลับไปนะครับ เราค่อยพิสูจน์กันนะครับ ผม ก็เหรียญ2รุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญที่นักสะสมต้องการนะครับสะเทือนวงการเลยนะครับ ถ้ามีข้อสนใจยังไงนะครับ ช่องทางติดต่อของเรานะครับ ผมเหมือนเดิมครับ ใต้ลิงก์นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ Facebook ไว้นะครับ ก็ติดต่อส่งรูปมาได้เลยนะครับ ก็คลิปหน้านะครับ ผมก็จะมีเหรียญนะครับ เป็น MTO เนี่ยนะครับ ผมมาให้เพื่อนๆดูอีกเหรียญนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ Bird Tanis Nokisara พูดเรื่องเหรียญนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ โชคดีนะครับ ในการเจอเหรียญหาเหรียญนะครับ เจอเหรียญหาเหรียญที่ได้เหรียญแต่แพงๆนะครับ ผมก็สวัสดีครับ